ก่อนที่จะไปทำงานหยุดไม่รู้กี่ที่ของกินทั้งนั้นจ้ะแล้วไม่ให้ฉันอ้วนได้ยังไง Mok ขายปะบางแงค่ะ ปะบางแง mok ado kace dah แล้ว คนวันนี้มาดามดะห์จะไปทำบัลลังก์แต่งงานที่บาเจาะค่ะ แล้วก็วันนี้มีอีกสองงานนะคะ ต่อที่บาเจาะเสร็จแล้วก็มาด้วยยาสมินซีฟู้ดยะลาค่ะ แล้วมาดูกันว่าอุปสรรคในเรื่องของการไปทำฉากทำบัลลังก์งานจะเป็นยังไง จะเป็นแบบไหน ต้องผ่านเขาจุฬาเปเธอไปแถวนั้นน่ะ ก็ก่อนที่จะไปทำงานก็กินกาแฟก่อนไฮโซ กินกาแฟดูนะที่นี่ กาแฟก่อนแม่ก่อนไปทำงาน Wak bel yo berapa makan น้ำส้ม ของแม่คาปูชิโน่หวานน้อย ของกะคาปูชิโน่หวานน้อย ของยุ อเมริกาโน่เย็น คาปูหวานน้อย คาปูชิโน่หวานน้อย duo deh. เย็นแน่ Lepas tu hok Ju อเมริกาโน่เย็น Lepas tu น้ำที่ไม่ใช่กาแฟ ดูบอยโซดาหน่อย Tak dok แม่ kedai kafe sini. ค่ะ ก็ซื้อเสร็จแล้วนะคะ เครื่องดื่มที่จะไปทำงานค่ะ อันนี้ไม่ใช่ของหลายคนนะคะ ของมาดามดะห์คนเดียวค่ะ ดู เนี่ย Segar susuk. มันแกอาย มันแกอาย ทำงานหยุดไม่รู้กี่ที่ของกินทั้งนั้นจ้ะ แล้วไม่ให้ฉันอ้วนได้ยังไง Mok ขายปะบางแงค่ะ ปะบางแง mok ado kace dah แล้ว Pokok se bak.
Lima kok yo.
Pokok yo ste. Nak apo tak ni? Nak apo ni?
Nak baru.
Nak baru. Boh baru kok jahat ni, baru mano?
Baru, baru.
Baru, baru.
Baru, baru.
Mok wi musuh buka tangke limo, oh, buka jadi nah. Mok suruh terak ni kace dah leh.
Pise.
Oh, ni pise.
ลองดูก่อน อร่อย
มาให้ลองดู Kak Tara. แล้วจะบอกว่านี่ 20 kok ni nak baru ni lu lau banyak kok kapu 20 kok. Kalau kedai ni กี่บาท 40 50 นะแบบนี้ ว้าว ถูกมาก
Sini yo tak boleh jual mahal.
Mok บอกว่า tak boleh jual mahal. Ho, ho. Esok-esok kena main blok dah nah.
Yo.
Yo jual hari apa sini, jual hari apa?
Hari-hari lah tu pun jual sini.
สัปดาห์หนึ่งแม่ก็ jual berapa kali bang ni?
Saya hari Maat kita tak ada.
Maat dengan tak ada. Sini hari Sabtu.
Hari Sabtu, hari Khamis bak lakoh
tu. Ha, nanti nak mari beli turut-turut mok jual.
Tak nak.
นี่ก็ถึงแล้วนะคะ ที่จะมาทำฉากงานแต่งค่ะ นี่บ้านเจ้าสาวค่ะ จะแพนไปดูค่ะ กว่าจะถึงค่ะ ผ่านตลาดหลายตลาดก็จอดหมดเลย Tak ado duit bel deh. Aki kising ni kito dah. Miko bare. Ni mungkin lamo kan dio buat bungo lah nah. Ni lah ado miko bare ni, miko bah. ตอนนี้เราก็ขึ้นโครงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จค่ะว่ารูปมันจะออกมาเป็นยังไง ส่วนมาดามดะห์ก็ไม่ใช่งานปักดอกไม้ค่ะ งานแบกงานหามค่ะ คืองานของฉัน ได้อยู่ ช่างบอกว่าได้อยู่ แต่ก็ตามเขาอย่างเดียวเลย นี่หน้าที่แป๊วเหมือนกับเขาเหมือนกันค่ะ นี่เลยค่ะ คือหน้าที่ฉัน หน้าที่ฉันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบค่ะ ไม่รู้จะจบตีเท่าไหร่ ก็ทาสีวนไปสิคะ ก็ทาสีไปสิคะ สภาพเหมือนไปรบ นี่แหละจ้ะ ทุกคนค่ะ และนี่ก็เสร็จแล้ว วันนี้หนึ่งฉากที่มาดามมาทำงานค่ะ ใครสนใจฉากสวยๆ ชุดแต่งงานแต่งหน้าแบบนี้ก็สามารถเข้ามาทางมาดามดะห์เองก็ได้นะคะ หรือจะติดต่อร้าน Z&N ได้ค่ะ N&Z ได้ค่ะ โป๊ะแม่ไปเลยค่ะ